มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ถึงวันแตกสลี ายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุกลองฟ้า
เรามาพบพระศึกษาชีวี
ทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกข
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แข็งกายจนหิวโหยร่องรอยสุดสังเวทนา
ธรรมจารีสุขังเสติ
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทาง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำได้เดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมานั้น เป็นวันสำคัญของโลกอีกวันหนึ่ง คือเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก World Environment Day นะวันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลก องค์การสหประชาชาติ ก็กำหนดให้เป็นวันสิ่งแวดล้อม เป็นวันที่ ให้เราทั้งหลายเห็นคุณค่า ของสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟ สภาพสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ถือว่ามีความสำคัญ ต่อมนุษย์เรา เราอาศัยสิ่งแวดล้อม เราต้องรู้จัก รักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ดี ไม่เป็นมลพิษ ไม่เป็นพิษ ไม่เป็นภัย กับตัวเราเอง มนุษย์นี่ถือว่าเป็นสัตว์สังคม อยู่ในสังคมใดนี่ยุ่ง อยู่ในสังคมใดนี่สร้างปัญหา ทำลายสิ่งแวดล้อม อยู่กับต้นไม้ก็ทำลายต้นไม้ อยู่กับอากาศก็ทำลายอากาศ อยู่กับน้ำก็ทำลายน้ำ อยู่กับอะไรก็ทำลายสิ่งนั้น เป็นผู้ทำลายด้วย เป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นด้วย เราต้องมีจิตสำนึกในการดูแลสภาพแวดล้อมต่างๆให้มันดี ให้มันเกิดความสะดวกที่เราจะได้ดำเนินชีวิตให้รอดปลอดภัยเพราะว่าสุขภาพชีวิตของเรานี่มีความเป็นอยู่ดีมีความอยู่ดีมีสุขก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมดีสิ่งแวดล้อมดีทำให้เราอยู่ดีมีสุขสิ่งแวดล้อมไม่ดีก็ทำให้เราเดือดร้อนนอนทุกข์เช่นถ้าเราตัดต้นไม้ทำลายป่าสถานที่ไหนไม่มีป่า ไม่มีต้นไม้ก็ไม่มีต้นน้ำลำธารทำให้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล สถานที่ไหน อากาศไม่ดีนะเราพากัน ทำลายอากาศสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาเยอะแยะ เราก็หายใจแต่อากาศเสียๆเข้าไป สุขภาพเราก็เสื่อมโทรม นะสถานที่ตรงไหนมีกลิ่นเน่าๆเหม็นๆอยู่ตลอดกลิ่นขยะเหม็นกลิ่นของเน่าของเหม็นทำให้เราอยู่ยากลำบากนะเรียกว่าเป็นที่ที่ไม่สัปปายะเป็นสถานที่ไม่เป็นประเทศที่ไม่สมควร เป็นประเทศที่ไม่เหมาะสมที่เราจะอยู่ไม่ได้ ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะพระให้ดูแลสภาพแวดล้อมการขับการถ่าย การดูแลต้นไม้การรักษาต้นไม้การรักษาความสะอาดต่างๆนะท่านกำหนดไว้บัญญัติไว้เป็นพระวินัย ในส่วนของสาธุชนคนดีทั่วๆไป ท่านท่านก็กำหนดไว้ว่าปฏิรูปเทสวาโสจะเอตมังคลมุตตมัง การอยู่ในภูมิประเทศอันเหมาะสม ภูมิประเทศที่มีสิ่งแวดล้อมดีเกิดมงคลอย่างสูงสุด ภูมิประเทศดีหรือว่าสถานที่ที่มันเหมาะสมที่จะทำให้เกิดมงคลเกิดความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างไรก็เป็นสถานที่มีสภาพแวดล้อมดีสะดวกสบายสวยงามถ้าเป็นบ้านถ้าเป็นบ้านเรือนก็ตั้งอยู่ในสถานที่เหมาะสมน้ำไม่ท่วมไม่เกิดภัยธรรมชาติไม่เกิดมลพิษต่างๆอยู่ใกล้สถานศึกษา อยู่ใกล้วัดวาอารามพอที่จะไปทำบุญที่วัดวาอารามได้ ลูกหลานก็ไปโรงเรียนได้สะดวกอยู่ในชุมชนคนก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่มีผู้ร้ายขโมยขโจรอาศัยอยู่ที่จะไปคอยลักคอยจี้คอยปล้นคอยลักสิ่งของข้าวของต่างๆหรือคอยสร้าง เรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นในสังคมนั้นๆหรือว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดอบายมุขดังนี้เป็นต้นท่านก็กำหนดไว้ว่าสถานที่ที่ดีนั้นจะต้อง เป็นสถานที่ที่เหมาะสมนั้นต้องมีลักษณะอย่างดังต่อไปนี้หนึ่ง อาวาสสัปปายะเป็นสถานที่อยู่ที่สะดวกสบายนะไม่เกิดภัยธรรมชาติไม่เกิดความร้อนเกินไปหนาวเกินไปเวลาหนาวก็ไม่หนาวเกินไปเวลาร้อนก็ไม่ร้อนจนเกินไปเวลาฝนตกน้ำก็ไม่ท่วมนะเวลาเกิด ฤดูร้อนก็ไม่เกิดความแห้งแล้งจนเกินไปนะอย่างนี้เรียกว่าเป็นปฏิรูปประเทศเป็นประเทศที่เหมาะสมอยู่ในที่อันเหมาะสม อย่างที่สองก็คืออาหารสัปปายะนะเป็นสถานที่ที่หาอาหารได้สะดวกสบายถ้าอยู่ในเมืองก็เรียกว่าใกล้ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะใกล้ตลาดแต่ว่าตลาดนั้นต้องสะอาดสะอ้าน ไม่เกิด มลพิษทางภาวะไม่เกิดมลพิษมลภัยขึ้นทำให้เราได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายนะไม่มีผู้คนที่เรียกว่าเป็น มลพิษทางด้านสังคมเนี่ยอาหารสัปปายะคือหาอยู่หากินได้สะดวกสบายถ้าเป็นบ้านนอกชนบทก็มีแม่น้ำลำคลองมีป่ามีเขาพอได้อาหารพอได้หาอาหาร ทางน้ำหาปูหาปลาตามธรรมชาติหาเห็ดหาของป่ามาอยู่มากินได้นี่เรียกว่าเป็นอาหารสัปปายะคือไม่ลำบากแม้ว่าเศรษฐกิจจะฝืดจะเคืองเราก็อยู่ได้สะดวกสบายนะเรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในอ่าวมีแก๊สนะที่เราจะทำงานทำการหาอยู่หากินทำมาหากินได้สะดวกสบาย อย่างที่สามคือปุคละสัปปายะอยู่ในชุมชนอยู่ในบุคคล อยู่ร่วมกับบุคคลที่เป็นบัณฑิตไม่อยู่ร่วมกับคนพาล เรียกว่าอยู่ใกล้คนที่เป็นบัณฑิตคอยแนะนำว่ากล่าวสั่งสอนเราผู้คนที่อยู่ร่วมกัน ก็มีเมตตามีไมตรีต่อกัน เป็นมิตรที่ดีเป็นกัลยาณมิตรไม่เป็นปาปมิตรนะปาปมิตรก็คือเพื่อนบ้านที่ไม่ดีเพื่อนบ้านที่คอยแต่จะลักจะขโมยข้าวของเงินทองอะไรเราอยู่เรื่อยคอยที่จะแทงข้างหลังเราอยู่เรื่อยๆนี่เรียกว่าเป็นปาปมิตร เราเราอยู่ร่วมกันกับบุคคลที่เป็นบัณฑิตเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเราได้พึ่งพาอาศัยเวลาเกิดความทุกข์ยากลำบากเกิดปัญหาชีวิตมาเราก็ได้ปรึกษาหารือทำให้เราผ่อนคลายปัญหานั้นไปได้เนี่ยเรียกว่าปุคละสัปปายะอยู่กับบุคคลที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีและที่สำคัญก็คือธรรมะสัปปายะ ในสถานที่นั้นมีสถานที่ปฏิบัติธรรม หรือว่ามีห้องสมุดหรือว่ามีวัดวาอารามที่เราจะไปศึกษาที่จะไปทำบุญได้ที่จะไปฟังเทศน์ฟังธรรมได้ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็จะทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ดีเรียกว่าเป็นปฏิรูปประเทศเป็นประเทศที่เหมาะสมอย่างในหลายๆที่หลายๆแห่งหลายประเทศในโลกนี่หลายประเทศในโลกนี่ก็ เป็นประเทศที่เหมาะสมอย่างยิ่งหรือบางทีก็ไม่เหมาะสมก็มีคือในบรรดาความสะดวกสบายสี่อย่างไม่ว่าอาวาสสัปปายะอาหารสัปปายะบุคคลสัปปายะ และก็ธรรมะสัปปายะนี่ ท่านจัดเรียงลำดับความสำคัญไว้อย่างนี้คือธรรมะสัปปายะนี่เป็นลำดับที่หนึ่งเลย ธรรมะสัปปายะนี่คือเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้ศึกษาธรรมได้ปฏิบัติธรรมนำตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์มีความเจริญงอกงามทางด้านการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะมานำมาประพฤติปฏิบัติได้เป็นอันดับหนึ่งเลยธรรมะสัปปายะอย่างที่สองก็คือบุคคลสัปปายะ บุคคลสัปปายะก็คือมีกัลยาณมิตรที่ดีถ้าอยู่ในครอบครัวก็เรียกว่าทุกคนมีศีลมีธรรมมีศีลเป็นเครื่องนำมีธรรมเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติในชีวิตจิตใจแต่ละท่านแต่ละคนการแสดงออกทางกายทางวาจาก็เป็นไปในตามทำนองคลองธรรม ไม่ประพฤติผิดนอกคลองธรรมเนี่ยเรียกว่าเป็นบุคคลที่เป็นบุคคลที่ดีมีความคิดดีมีการพูดดีมีการกระทำที่ดีต่อกัน ไม่เป็นไม่เป็นพาลไม่เป็นปาปมิตรแต่ว่าเป็นกัลยาณมิตร ลำดับที่สามที่มีความสำคัญก็คืออาหารอาหารสัปปายะ หาอาหารง่ายสะดวกสบายไม่ลำบากไม่แร้นแค้นเรื่องอาหารการอยู่การกินและอย่างสุดท้ายก็คือ สถานที่สัปปายะนี่สถานที่ ก็เรียกว่าเป็นลำดับสุดท้ายเลยเรียกว่ามีความสำคัญ มีความสำคัญเป็นอันดับสุดท้าย เช่นบางประเทศนี่บางประเทศเช่นประเทศญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้นประเทศญี่ปุ่นนี่เขา มีภูมิประเทศที่ไม่ค่อยดีเกิดภัยพิบัติต่างๆก็บ่อยเดี๋ยวภูเขาไฟระเบิดเดี๋ยวแผ่นดินไหวเดี๋ยวน้ำท่วมอยู่เรื่อยๆนี่เรียกว่าประเทศของเขาไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมอาหารการอยู่การกินก็ค่อนข้างจะลำบากแพงค่าครองชีพสูง อาหารการอยู่การกินแต่ละอย่างแต่ละอย่างเรียกว่าหายากนะ ที่จะปลูกหากินตัวเองตามธรรมชาติก็ยากลำบากพอสมควรแต่ว่าประเทศของเขานี่ ประเทศของเขานี่มีระเบียบวินัยนะมีระเบียบวินัยมีธรรมะสัปปายะมีระเบียบวินัยผู้คนมีระเบียบวินัยมีหลักการปกครองดีและก็ เขาเขาได้สองอย่างคือได้บุคคลสัปปายะเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยทำอะไร ตรงเป๊ะเลยมีความรักชาติมีความรักศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ มีหลักการปกครองที่ดีประเทศเขาก็เจริญรุ่งเรืองแม้ว่าจะลำบากเรื่องสถานที่อยู่อาหารการอยู่การกินแต่อย่างประเทศไทยของเรานี่ อย่างประเทศไทยของเรานี่พร้อมทุกอย่าง สถานที่ที่ตั้งนะไม่ลำบากเลยหน้าฝนน้ำก็ไม่ท่วมทั้งหมดหน้าแล้งก็ไม่ได้แล้งตลอดมีอยู่มีกินตลอดเรื่องอาหารการอยู่การกินแต่ว่าคนในประเทศไทยของเราเนี่ยยังขาดระเบียบยังขาดวินัยเรียกว่าตามใจตัวเองอยู่ไม่มีระเบียบวินัยต่างๆก็ฝ่าฝืนกฎหมายบ้างอะไรบ้างอยู่ใน สังคมก็ยังฝ่าฝืนเรื่องระเบียบวินัย ยังขาดระเบียบวินัยอยู่แม้จะมีกฎหมายมากมายเยอะแยะแต่ก็ไม่สามารถบังคับได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์และก็ที่สำคัญ ธรรมะสัปปายะแม้เราจะเป็นเมืองพระพุทธศาสนาแต่ผู้คนที่จะนำหลักศีลหลักธรรมมาประพฤติมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็ยังมีน้อยอยู่แต่ถ้าเราได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมมีนำธรรมะมาปฏิบัติในชีวิตชีวิตของเราก็จะมีความสุขมากกว่านี้ไม่มีความทุกข์เลยแต่ว่าเรายังยังขาดข้อสุดท้ายอยู่ก็คือธรรมะสัปปายะนี่แม้จะเป็นสถานที่เหมาะสมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมพร้อมบริบูรณ์แต่ว่า ผู้คนทั้งหลายก็ยังแบ่งก๊กแบ่งเหล่าอยู่ยังไม่สนใจที่จะนำหลักธรรมมาประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้นการสร้างสภาพแวดล้อมดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมของเราเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวของเราในครอบครัวของเราก็พยายามสร้างครอบครัวให้มีสภาวะ สภาวะแวดล้อมดีๆบุคคลสัปปายะสถานที่สัปปายะบ้านช่องห้องหอก็ให้สะอาดสะอ้านแม้จะไม่งามไม่หรูราคาไม่แพงถึงจะบ้านเก่าๆแต่ว่าก็ให้มันสะอาดสะอ้าน อาหารและสัปปายะก็ขยันขันแข็งในการหาอยู่หากิน กินอาหารที่ดีมีประโยชน์บุคคลสัปปายะอยู่ด้วยกันก็ให้มีระเบียบมีวินัยรู้จักวางตนวางตัวอย่างเหมาะสมอย่างกาลเทศะอย่าเป็นคนใหญ่คนโตตลอดคือเป็นคนใหญ่ทุกคนก็จะเถียงกันทะเลาะกันวิวาทกันและธรรมะสัปปายะก็คือนำหลักศีลหลักธรรมมาประพฤติปฏิบัติในครอบครัวอย่างนี้ก็จะเรียกว่าเราก็จะได้สิ่งแวดล้อมที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเริ่มต้นที่ครอบครัวของเราและขยายไปสู่วงกว้างถึงระดับหมู่บ้านถึงระดับตำบลอำเภอจังหวัดและถึงระดับประเทศเพราะฉะนั้นเรามาสร้างสภาพแวดล้อมให้ดีกันเถิดด้วยร่วมมือร่วมใจร่วมใจกันในการสร้างสภาวะแวดล้อมรักษาอนุรักษ์สภาพแวดล้อมทั้งภายในภายนอกอย่างนี้ชีวิตของเราก็จะมีความสงบร่มเย็นตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร